สวัสดีค่ะฮัลโหลน้ำตาลจาก NP2SIS ค่ะ กลับมาแล้วจ้ากลับมาพร้อมแบบว่าศึกอันใหญ่หลวงบอกเลยว่าวันนี้นะคะ น้ำตาลจะมาพูดถึงเรื่องการย้ายบ้านใจเย้ เฮ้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 ลุกฮือกันหน่อยทุกคนทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ด้วยการกด Subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะเรื่องการย้ายบ้านนะคะ ไม่ได้ย้ายไปไหน Hello ยังอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็เนเน่ก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมนะคะ แต่ว่าการย้ายบ้านคืออะไรแล้วทำยังไงบ้างมาดูกันกันเลยค่ะ หลายๆคนแบบว่าอะไรนะ เราเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะพวกน้ำตาลแล้วก็ซิสเจเจียนะอยู่ตรงนี้นะคะ แค่ไม่ออกกล้องเฉยๆนะต้องมีคนถามแน่นอนฉันรู้เลย เพราะว่าเราอะอยู่ในวงการซีรีส์จีนแล้วก็ตามไอดอลจีนมานานแบบหลายปีมาก แต่เราไม่เคยเข้าศึกย้ายบ้านกับใครเลย ปกติฉันก็แค่หวีดกรี๊ดอ่ะอีหล่อหล่อจังหล่อหล่อโอ้สนุกสนุกอะไรอย่างงี้แต่เป็นครั้งแรกของเราเลยน้ำตาลต้องขอบคุณข้อมูลนะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเลยนะคะเพราะน้ำตาลก็ไปอ่านแล้วก็ศึกษาข้อมูลจากบ้านแฟนคลับน้องเนเน่นะก็ผิดพลาดตรงไหนมีอะไรเพิ่มเติม หรือว่าชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะการย้ายบ้านนะก็จะเป็นการย้าย account weibo ของศิลปินนะคะ จากชาร์ตดาราหน้าใหม่เข้าสู่ชาร์ตศิลปินภายในประเทศจีนนะก็สำคัญมากเพราะว่าเวลาแบรนด์ต่างๆ สินค้าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะดูจากชาร์ตแล้วก็จะต้องเป็นชาร์ตดาราศิลปินภายในประเทศนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแบบว่ามีการคัดเลือกจากศิลปินดาราหน้าใหม่เท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วการย้ายบ้านถือว่าสำคัญมากแบบว่าอย่างเดือนนี้อะไรอย่างงี้เราดูตารางงานตุลาแล้วก็แบบโอ้กวาดตาหาว่าแบบว่าเนเน่ชื่อเนเน่อยู่ไหนอะแบบว่า ซับน้ำตาแบบโอ้น้ำตาลื้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วการย้ายบ้านสำคัญมากนะคะสำหรับเรานะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าย้ายบ้านให้เนเน่ได้สำเร็จนะก็อาจจะมีโอกาสดีๆนะคะ ในการทำงานอะไรใหม่ๆนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าทำได้จะดีมากเลยนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าการย้ายบ้านนะคะ ก็จะต้องเป็น top 3 เท่านั้นนะ1ใน 3 1 2 3 เท่านั้นที่จะสามารถทำการย้ายบ้านได้นะ ซึ่ง weibo นะคะ จะมีการกำหนดกติกาการให้คะแนนนะ ก็แบ่งย่อยเป็นหมวดหมวดไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำให้ครบทำให้ครบทำให้ดีทำให้ไว ถ้าทำได้ย้ายบ้านบอกเลยก็จะมีการประกาศคะแนนนะรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะ แล้วถ้าใครชนะรายสัปดาห์นะคะ จะได้ขึ้นแบนเนอร์ชาร์ตดาราหน้าใหม่ด้วย โอ้ลุกฮือลุกฮือมากทุกคน แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบโอ้เครียดเครียดกันมากเนาะก็เพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาในการทำทั้งหมดเนี่ย30 วันนะคะ 1 เดือนเต็มนะสำหรับตุลาคมนี้นะที่พวกเราทุกคนก็ถือว่าเป็นการวิ่งมาราธอนเนาะมันจะเป็นการเดินทางไกลนะคะ ยังไงก็ทำอย่างต่อเนื่อง ทำยังไงบ้างมาค่ะนี่ต้องบอกเลยว่าโอ๊ยวันนี้มีโพยเยอะมากว่ารายละเอียดแบบว่าเยอะมากเลยเนาะเลยค่ะอย่างแรกเลยทุกคนจะต้องมี
เลยดูจ้า มากัน มากัน
weibo นะมี account weibo เป็นของตัวเองก่อนนะคะ จะเป็น weibo ที่เป็นตาสีเหลืองนะของจีนนะคะ เป็น weibo Chinese version นะก็ไปโหลดกันมาสมัคร Account ให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปกด follow account ของน้องเนเน่นะจ๊ะก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลย หลังจากที่เราไป follow account ของเนเน่แล้วคือจะมีหลายหมวดหมู่มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 5 หมวดหมู่มีหลายวิธีการที่เราจะสามารถเพิ่มคะแนนให้น้องได้เอาที่ง่ายที่สุดก่อนนะ
อย่างแรกเลยนะ
follow เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ากดเข้าไปใน account ของน้องนะ แล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะโพสอะไรบ้างนะ บอกเลยว่าเพลินตาจรรโลงใจมากนะ จากแบบสถานการณ์แบบว่า <laughs> บ้านเมืองที่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้เราก็มาดูอะไรที่มันเพลินตานะใน weibo ของเนเน่นะคะ ไล่ดูโพสต์ของเนเน่30 วันก่อนหน้านี้ วิธีการดูนะคะ กดเข้าไปดูโพสต์ไม่ใช่แค่ว่าไถดูเฉยๆไถดูผ่านๆนี้ไม่ใช่นะ เราต้องกดเข้าไปในโพสต์ด้วยนะ แล้วเราก็ค้างหน้าจอทิ้งไว้ 15 วินาทีนะคะ อย่างน้อย 15 วินาที ไม่งั้นเขาจะไม่นับให้เรานะ พอเราดูโพสต์นี้เสร็จเราก็ back กลับเราก็ดูกดดูโพสต์ต่อไป อย่าลืมต้องกดเข้าไปดูในโพสต์ด้วยนะ ไม่ใช่เลือกแบบไถผ่านๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยการนับคะแนนนะคะ เขาจะทำได้แค่วันละ1ครั้งเท่านั้นนะ นับคะแนน1ครั้งต่อวันเนาะแต่ว่า ต่อโพสต์นะเราก็ดูไป1วัน1ครั้ง1โพสต์
ต่อจากนี้เลยง่าย
ดูได้นะ เวลาเราเข้าไปดูแต่ละโพสต์ของเนเน่ใช่ไหมเราต้องกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์ทุกๆโพสต์นะของเนเน่แล้วเข้าไปคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเนเน่ซึ่งน้ำตาลก็เข้าไปดูหลายๆคนพูดว่าภาษาอะไรก็ได้ <laughs> ภาษาไทยจะภาษาไทยโลดภาษาไทยไปเลยได้เหมือนกัน emotion อะไรอยากบอกอะไรแบบว่าจะเขียนเรียงความเขียนได้หมด กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะในทุกๆโพสต์นะก็สามารถทำได้ 30 วันย้อนหลัง แล้วก็ต่อจากนี้ตลอดเดือนตุลาคมนะ เราก็ต้องทำในทุกๆโพสต์ที่เนเน่ลงเหมือนกันนะคะ กดเข้าไปดูกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือการ repost นะ การ repost โพสต์ของเนเน่ที่น้องโพสต์ไว้นะคะ วิธีการ repost นะห้ามกด repost เฉยๆ repost เปล่าๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เราต้องแบบกดเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องมีการเขียนแคปชั่นเขียน status ด้วยนะ คือต้องมีการเขียนคอนเทนต์ด้วยไม่ได้อยู่ดีแล้วแบบโพสต์เปล่าๆอย่างเงี้ยไม่ได้เขาจะไม่นับคะแนนให้นะคะ วิธีการใส่แคปชั่นนะ บอกเลยว่านี่ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าแม่จีนบอกว่าแฮชแท็กต้องครบ เดี๋ยวน้ำตาลจะแปะไว้ให้เลยนะ ต่อด้วยข้อความทั้งหมด 15 คำ ข้อความนี้นะคะ 15 ตัวอักษรนะ จะเป็นภาษาอะไรก็ได้ ไทยไทยโลดเลยจ้า หลายๆบ้านนะคะ หลายๆแฟนคลับเขาก็จะมีทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นแบบว่าภาษาจีนเราสามารถกรอบวางได้เลยนะ หรือว่าใครชอบเขียนเรียงความภาษาไทยโลดได้เลยนะ แล้วใน 15 คำต้องมีชื่อของ 郑乃馨ด้วยนะ 郑乃馨เป็นภาษาจีนนะคะ จบด้วยนะต้องเป็นการ at mention นะคะ at ถึง account เวยป๋อของน้องด้วยนะ แบบนี้เลย แล้วก็เวลาเรา repost นะ อย่าลืมดูที่ ด้านล่างซ้ายมือนะคะ จะมีคำว่า also comment นะ ถ้าใครติ๊กไว้ให้เอาติ๊กออกนะคะ ห้ามกด also comment แค่นี้เอง repost ง่ายมาก
หลังจากนั้น
เวลาเราดูแต่ละโพสต์ของเนเน่นะคะ คือต่อจากนี้เนี่ยนะ เราก็กดเข้าไปดูคอมเมนต์ด้วยว่าเออใครเขาคอมเมนต์อะไรกัน และที่สำคัญเราต้องหาคอมเมนต์ของเนเน่ที่น้องมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองนะคะ แล้วเราก็ไปกดไลค์แล้วก็ตอบคอมเมนต์น้องง่ายนิดเดียว อันนี้ง่ายมาก เป็นการเพิ่มคะแนนที่ง่ายมาก คอมเมนต์ตอบน้องเพลินมากแกอยู่ดีได้คุยกับเนเน่ด้วย ดีจะตายเพิ่มคะแนนให้ได้ด้วยวิธีนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่นิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าน้องน้องเขาใช้ weibo Story ในการโพสต์นะ เราจะต้องไปไลค์แล้วก็คอมเมนต์ภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากน้องเขาโพสต์นะคะ เป็น weibo Story นะ ถ้าเกิดเลย 24 ชั่วโมงเขาจะไม่นับคะแนนให้นะจ๊ะ อันนี้ก็ใครทันก็ ไปไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์นะ ง่ายเนื้อง่ายเหมือนกันได้คะแนนด้วยนะก็คือการส่งไอเทมค่ะ
วิธีหนึ่งนะคะ
ก็จะเป็นการส่งดอกไม้ให้น้อง แต่บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยจะต้อง เป็น VIP member เท่านั้น ถ้าใครเป็น VIP รายเดือนนะคะ จะส่งได้ 3 ดอกต่อเดือน ใครเป็น VIP รายปีจะส่งได้ 5 ดอกต่อเดือน แล้วก็อันนี้แม่จีนน่าจะมีการเปิด donate เนาะ เพื่อที่จะเป็นการรวบรวมทั้งหมด แล้วเราจะได้ส่งดอกไม้ไปทีเดียว คุณแม่ดอกเท่าไหร่ คุณแม่ดอกไม้ดอกเท่าไหร่บอกเลย ดอกไม้เท่าไหร่เราจะส่งดอกไม้กัน ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งหมวดใหญ่เลยนะคะ ก็คือการส่งไอเทมให้เนาะเป็นการส่งความรักให้นะนี่ก็มีคะแนนให้เหมือนกัน ดอกเท่าไหร่บอกเลยที่เรากดไลค์กดคอมเมนต์แล้วเราก็repost
จากที่เรามาก
เรียบร้อยแล้วนะ เราสามารถที่จะสร้างโพสต์ของตัวเองได้ด้วย แล้วการสร้างโพสต์นี้เรารู้สึกว่าได้คะแนนเยอะด้วยนะ เราสร้างโพสต์ด้วยตัวเองวิธีการก็แบบไม่ยากไม่ยาก แต่ต้องครบต้องครบบอกเลยนี่คะแนนเยอะนะคะ การสร้างโพสต์นะจะเป็นอยู่ในกลุ่มของ positive hashtag เขาจะมี hashtag มาให้ ซึ่งเดี๋ยวเราก๊อปวางได้เลยไม่ยาก ตามด้วยข้อความอย่างน้อย 15 ตัวอักษร เพลินมากเขียนเรียงความไปเลย ภาษาอะไรก็ได้ จบปิดท้ายด้วยการ add account weibo ของเนเน่ข้อความ 15 ตัวอักษรนะคะ ต้องมีชื่อของ 郑乃馨ด้วยนะ หลังจากเราโพสต์แล้วนะคะ เราให้เราแชร์โพสต์ของเราเข้าไปในกลุ่มแชทบ้านเบสจีนนะ จะมีทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ ก็ อันนี้นี่คือแต่เห็นว่าตอนนี้เขามีการเปลี่ยน บาร์โค้ดเนาะทุกคนสามารถไปอัปเดตบาร์โค้ดของบ้านเบสจีนได้ในทวิตเตอร์หรือว่าบ้านแฟนคลับน้องๆ แต่ถ้าใครมีแบบอัปเดตก็เอามาคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้นะคะ จะช่วยเพิ่มยอดการมองเห็นโพสต์ของเรา ซึ่งแบบว่าแบบไม่ค่อยมีคนตามเยอะเท่าไหร่แล้วไม่เป็นไรเราใช้วิธีนี้เอาละกันง่ายมาก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นภาษาจีนถูกไหมพี่คะพี่คะแชร์ยังไงแชร์ยังไงมาเดี๋ยวบอกให้ มุมขวาบนจะมีรูปจุด 3 จุด กดเข้าไปที่จุด 3 จุดมุมขวาบนนะคะแล้วเลือกที่แชทกรุ๊ปแล้วเราก็เลือกกรุ๊ปที่จะส่งแค่นั้นเอง แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องสแกนบาร์โค้ดเพื่อที่ลงเข้าไปอยู่ในกลุ่มน้องก่อนนะ ง่ายมากในเดียวเราไปการแชร์เพื่อที่จะให้แฟนคลับคนอื่นๆเนี่ยช่วยมองเห็นด้วยอันนี้ก็แบบเพิ่มคะแนนหนึ่งอีกวิธีหนึ่งที่จะเพิ่มคะแนนได้ด้วยนะอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะ
วิธีได้มาก
คือกดค้นหาชื่อ 郑乃馨นะคะ ก็คือในหน้า weibo ของเรานะ ดูที่ด้านล่างหน้าจอตรงกลางเลยนะคะ กดที่รูปแว่นขยายง่ายมากจะเป็นคำว่า discover เนาะรูปแว่นขยายกดเข้าไปแล้วพิมพ์ว่า 郑乃馨เป็นภาษาจีนเอาทำยังไงเป็นภาษาจีน พิมพ์พินอินนะคะ พิมพ์พินอินเอานะ 郑乃馨นะจ๊ะ แล้วก็มันจะขึ้นเป็นภาษาจีนให้เราเลย แต่ถ้าใครทำไม่ได้นะ ก็เข้าไปที่ setting ไปที่คีย์บอร์ด แล้วก็เพิ่มแป้นพิมพ์นะคะ เป็น Chinese Pinyin นะ แต่ละยี่ห้อก็น่าจะมีวิธีการทำที่ประมาณนี้แหละเข้า setting ไปที่คีย์บอร์ด แล้วก็เพิ่มแป้นพิมพ์เป็น Chinese Pinyin นะคะ ก็พิมพ์ 郑乃馨ได้เลยว่าจะขึ้นกดเข้าไปอ่านนะ กดเข้าไปแล้วก็ทิ้งไว้ 15 วินาทีขั้นต่ำอันนี้ก็แบบง่ายมาก แล้วก็แบบว่า planking ไป กินข้าวไป อะไรไปหรือออกกำลังกายไปด้วยนิดนึง
เคล็ดลับอะไร
ถ้าสมมติว่าใครมีใน 1 เครื่องเนี่ยอาจจะมีหลาย Account 2 Account 3 Account อะไรแบบนี้นะ ก็แนะนำว่าไม่ให้ใช้ Wi-Fi ในการเข้าเล่นนะคะ แกเขาแบบเขาฉลาดมาก เขาจะมีบอทนะ ปล่อย ตรวจสอบบางคนแบบหลายอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ ไม่ให้ใช้ Wi-Fi นะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นอินเทอร์เน็ต 3G ทั่วไป แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยน Account นะ ให้เปิด Airplane Mode ก่อนทิ้งไว้ประมาณ 15 วินาที 20 วินาทีแบบนี้นะ แล้วก็ถึงสลับ Account นะคะนิดนึงเทคนิคมากเลยในเรื่องการ repost การแชร์ การโพสต์นะ ใครที่สมัคร weibo ใหม่ๆเนาะอาจจะมีคนที่ follow เราน้อยหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ปกติแล้วเนี่ยทำได้ไม่เกิน 10 ครั้งก็จะโดนเตือนแล้วนะ โดนบอทอะติดบอทอะมันก็จะแบบมีปัญหานิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรว่าแบบว่าใครที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ก็สัก 5 โพสต์ก่อนอะพักก่อนพักไปทำนั่นทำนี่เอามาโพสต์อีก 5 โพสต์อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าใครที่มียอด follow เกิน 500 นะคะ ติดกันทีเดียวยาวเป็น100โพสต์ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้าไปใหม่ก็แบบว่าไปช่วยกันกด follow ก็ได้เนาะจะได้เกิน 500 คนแล้วเราจะได้แบบว่าโพสต์ยาวได้เลย ถ้าเราโพสต์ยาวได้เลยเนี่ย มันก็จะเป็นส่งผลดีต่อการย้ายนะ
มากเลยบ้าน
แต่ยังไงก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดกันมากเกินไป แต่ถามว่าฉันเครียดไหมฉันเครียดฉันก็แบบว่าอยากให้น้องย้ายบ้านสำเร็จนะก็ ค่อยๆทำไป อย่างที่บอกมันเหมือนเป็นการเดินทางไกลนะคะ แล้วก็ ต้องขยันนะต้องทำอย่างสม่ำเสมอเนาะตลอดเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็ถ้าน้องย้ายบ้านสำเร็จนะ มันก็จะส่งผลดีต่อในเรื่องของแบบคนก็จะมองเห็นน้องมากยิ่งขึ้น รู้จักศิลปินที่เราที่ทำการย้ายบ้านสำเร็จมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องงานต่างๆด้วยนะ ก็ถ้าเกิดเดือนหน้านะคะย้ายบ้านสำเร็จ ฉันจะไปกินหมูกระทะ1 เดือนสาธุน้ำพูดตรงนี้เลย ไป ไปทำกันตามนี้เลยจ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะน้ำตาลก็ไปเอาข้อมูลมาจากบ้านแฟนคลับขอบคุณทุกๆบ้านแฟนคลับแล้วก็ทุกๆข้อมูลเลยนะคะยังไงก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเราก็แบบว่ามือใหม่หัดย้ายบ้านเนาะวันนี้ไปก่อนละจ้าบาย